สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็มาจากนาแล้วนะคะ มาดูค่ะ คุณย่าภาทำอะไรเนี่ย
เอาปลาเด็ก
เฮ็ดหยังเบะ
ข้าวปลาเด็กปลาซิว
ปลาดปลาซิว
ปลาลงตอน เฮ็ดปลาเด็กปลาซิวว่าจะกินกับมะขามหน่อย
อืม
พี่น้องเอ้ยปลาตอนปลาลี อืมมักเกลือไว้
ใส่หยังใส่เกลือบ่
เกลือใส่เขา
เพิ่นล้างให้เรียบร้อยแล้วบ่
ห้วยเอามาล้างเอาหั่นแหละเนาะเขาเลือกขี้เหงื่อให้ซื้อ
อ๋อ อ๋อเจ้าล้างเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอ
มักเกลื้อแล้ว มื้ออื่นยังสิใส่
เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งแหน่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่บ่เห็นหุง
เบิ่ง เอามาพี่ ไอ้นี่
เปิด
ปลาซิว
ปลาซิวน้อยค่ะเฮ็ดเฮ็ดปลาแดกปลาซิวเด้อค่ะเด้อ
ปลาร้า
ปลาแดกปลาซิวน้อยไว้ถ้ากินกับอัน มะขามมาสั่นแม่ย่าผ้าว่า ส้มมะขาม ป้าออนกับไปหน้ามาฮอดแต่มาฮอดนี่ค่ะใส่หน่อไม้มาค่ะ
จะมาการหน่อยโอ้ยมันก็ผักเลย
เสียมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ นี่กับปลาแดก
มักเกลือไว้มื้ออื่นยังใส่กระปุก
ปลาแดกปลาซิว
ข้าวสารใส่
อืมเบิ่งย่าผ้าเพิ่นเฮ็ดค่ะ
เออเฮ็ดปลาเด็ก ปลาลี ฝนตกแห้งไหล ปลาเด็กปลาหน่อยบ่มีปลาใหญ่
แล้วของลูกเจ้าได้สันบ่ลงบ่แม่ลี
ยังยังบ่ลงห้อง ไอ้เสือบ่ทันได้ลงอยู่ว่าซั่น
อันนี้นะของไผก่อนนี่
อันนี้ห้องลุงฝน ปะไว้ นี่ไม่เฮ็ดปลาเด็ก กินกับหมึกตำหมึกแดง หอยตำหมึก มะขามหน่อย หมึกหม้อ นี่แล้วแล้ว
เจ้าก็สิใส่กระปุกบ่นี่
แล้วจังใส่กระปุกละบัด
เออ
ทาปะกระเดือดก่อน
อืม
มักเกลือไว้เรียบร้อย
อืม เรียบร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็ข้าวสารแม่นบ่แม่
อืม
ใส่เกลือกับข้าวสารมันนี่ก็สิใส่กระปุกค่ะใส่ไหค่ะ ปลาแดกปลาซิว
ปลากระเดือดก็ ใส่มันเลย
ปลาร้าปลาซิว
โอ้ยกลัวลงมาเอาปลาเข็งค่ะเอาปลาซิวให้กูแบบนี้ ปลาเข็งมันก็ให้หลายถุง
ป้าออนก็จะ เตรียมตัวไป นึ่งข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง
อืม อันนี้ มาตายเขา ที่เลือกปลาซิวหมกแบบ ปลาซิวหางแดง แม่แดงแล้วเอามาให้โอ้
ดูคุณย่าพาไปก่อนนะคะเดี๋ยวป้าออนไปเอา หวดมาใส่ มาใส่หม้อนึ่งก่อนมาตั้งใส่หม้อนึ่งก่อนนะคะ
อื่นเจ้าไปอีกหน่อย อือหืออยู่ เราเอาไปเยงตรงเลยนี่ตรง
อืม
ตัวอยู่เลยเอาถูกไม่ถูก โอ้ให้อีหลานนำไหม นำบ่เลขสามแปด
อืม
เก้าสิบแปดสาม บ้านนี้อีแดงลอตเตอรี่มันนั่นซื้อสามใบเจ็ดหนึ่ง มันมาออกเลข บน มันเป็นเลขบน เลขล่างก็ออกซะ
เอาใบตองมาทำอะไรย่าค่ะ
เอามาหมกปลา
มาหมกปลา
หมกปลาหน่อย หมกปีก
ระวังเด้ออย่าซูนเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าอรก็ขออนุญาตเนาะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะจะไปช่วยคุณย่าพานะคะเลือกปลานะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ เลือกปลาเลือกปลา นี่นะคะปลา ปลาปลาปลา จะทำปลาร้านะคะพ่อแม่พี่น้อง จะเอาไปคละกับปลาซิวน้อยนะคะปลาซิวน้อยที่ย่าคุณย่าพาหมักไปแล้วเมื่อตะกี้นี่นะคะ อันนี้คุณย่าพาก็เลือกนะคะเลือกปลาน้อย เชื่อจังใดก็แม่นี่สิมกบ่
ที่มก
สิมก
มกที่เขาอีตู
สิมกใส่ปลาอีตูสั่นโอ
เออปลาซิวหน่อย้
ยแต่มันตัวน้อยตัวเนี้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จะไม่น้อยอีหลีนั่นนี่
คนน่ะ
บ่มีขี้เลยนะ
น้อยคักน้อยแน่โอ้ยนอ
อืม ปลาหน่อยเนาะ
ปลาซิวหางแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมกคงสิแซ่บค่ะ
อืม
อันนี้ก็สิเฮ็ดปลาแดกเด้อค่ะเด้อเฮ็ดปลาแดก
ปลาลี ปลาผาเยง
คลุกเข้ากันกับปลาซิวค่ะพ่อแม่พี่น้องปลาซิวน้อยค่ะ
อืม เออปลาขาวปลาเข็ง เล็กปลาแดกปลาเข็งน้อย